สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้หวยลาว พัฒนานะครับ วันที่ 8/3/67 บนล่างเด่น นะครับวันนี้ นะเรามาเจอกันอีก นะครับพี่น้อง ชุดสรุปหวยลาว พัฒนานะครับ บนล่างเด่นวันนี้ จะมีอะไรบ้างนะครับ ลองดูกัน บนล่างเด่น 5บนล่างเด่น5กับ6นะครับวันนี้ เพิ่มไปอีกตัวเป็น7แต่ที่เด่นแน่ๆ5กับ6นะครับวันนี้นะครับพี่น้องป้องปาย นะ เด่นวันนี้มี5กับ6เท่านั้นนะครับ ผมจะจัดให้ จัดเป็นชุดให้เลยนะครับพี่น้อง จัดเป็นชุดเป็นชุดให้เลย นะครับพี่น้องป้องไป นะ จัดเป็นชุดให้เลย16 51 56นะครับ95 96 17 17 91 นะครับพี่น้อง 52 52 15 อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมี 9 ชุดนะครับพี่น้องเยอะนะ วันนี้อาจจะเยอะไปหน่อย นะครับพี่น้องเลยนะ ชุดที่ชอบวันนี้นะครับ จะจัดให้เป็นชุดที่ชอบ เน้นๆให้นะ 16 56 95 96 51 นะครับ ที่ชอบวันนี้มี 5 ชุดนะครับพี่น้อง ตัดสินใจเอาเองนะครับ ผมเลือกไปให้แล้ว คัดไปให้แล้วนะครับ ชอบชุดไหนก็จัดนะ ไม่ชอบก็ไม่ว่านะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด งวดที่แล้วผมให้ 8 กับ 9 ไปออกที่ 78 ผมให้ 4 ชุดนะครับ ผมให้ 38 39 48 49 นะครับ หลุดไปที่ 78 แต่เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับเลข 8 วันนี้ ผมชอบเลข 6 กับเลข 5 ไม่รู้ว่าจะเข้าหน่วยหรือว่าเข้าหลัก 10 กันแน่นะครับ นะ วันนี้นะครับพี่น้องป้องปาย เอาดูกันเอาเองนะครับ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไป ไม่ชอบก็มองผ่าน ชอบก็จัดไปนะครับพี่น้องไม่ได้ว่าอะไร นะ โยวันไชคนล่าฝันนะครับวันนี้ จัดไปให้ที่9ชุด ทั้งหมดทั้งมวล แต่ที่ชอบมี5ชุด เท่านั้นนะครับ ลองดูกันนะครับพี่น้อง ว่าจะเข้าหรือจะหลุด นะลองดูลองดูพี่น้องเอ๋ยโยวันไชคนล่าฝัน นะครับ จัดไปนะครับ วันนี้5กับ6แน่นอน นะครับมาแน่ๆเลยวันนี้ แต่จะเข้า ตำแหน่งไหนผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มาแน่นอน วันนี้ ฟันธงให้เลยว่า5กับ6จะเข้าหลัก10หรือจะเข้าหลักหน่วยนะครับ ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ๋ย นะ ชอบชุดไหนก็จัดนะ ไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง16 51 56 95 96นะครับที่ชอบวันนี้ นะ ดูกันเอาเองนะครับพี่น้อง ชุดสรุปหวยลาววันที่ 8/3/67 พี่น้องป้องปาย นะครับ ดูกันเลยครับพี่น้อง ที่ผมวงกลมให้นะผมชอบนะครับ วันนี้5กับ6มาแรงจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผม ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปของผมนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ วันที่ 8/3/67 ครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ